นักวิชาการด้านนิติศาสตร์นะครับเชื่อว่าการเลือกตั้งจะเป็นหนทางในการแก้ไขปัญหาการเมืองที่ดีที่สุดพร้อมเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนตื่นตัวมากกว่าทุกครั้งเพื่อไปแสดงพลังให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้เห็นความคิดของคนส่วนใหญ่ในสังคมชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณกาญจนาสมบุญตัน
ทันทีที่พระราชกฤษฎีกายุบสภามีผลบังคับใช้ นั่นหมายถึงการที่ประเทศได้ก้าวเข้าสู่บรรยากาศการเลือกตั้งโดยทันที แม้กลุ่มกปปสยังเดินหน้าให้เกิดการปฏิรูปการเมือง และเลื่อนการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ออกไปก่อน แต่แนวคิดดังกล่าวดูเหมือนจะสวนทางกับความเห็นของคนส่วนใหญ่ในสังคม ในมุมมองของนักวิชาการด้านกฎหมาย อย่างนายเอกชัยชัยนุวัฒน์เห็นว่า ประเทศไทยต้องเดินเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งตามพระราชกฤษฎีกายุบสภา ซึ่งการเลือกตั้งเป็นการคืนอำนาจให้กับประชาชน พร้อมทั้งจะทำให้ระบอบรัฐสภากลับมามีชีวิต เพื่อเตรียมสำหรับการปฏิรูปต่อไปในอนาคต
วาทกรรมต่างๆที่บอกว่าให้ปฏิรูปก่อน นะครับแล้วค่อยไปเลือกตั้งที่หลังเนี่ยคือนอกจากผิดกฎหมายแล้วนะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดไว้เลยว่าถ้ายุบสภาต้องเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน วันที่สองกุมภาเนี่ยก็คือวันที่ห้าสิบห้าเป็นวันอาทิตย์สุดท้ายก่อนที่จะครบหกสิบวัน ดังนั้นถ้าปฏิรูปก่อนเนี่ยมันไม่มีทางหรอกครับ มันไม่มีทางที่จะสำเร็จได้ภายในวันที่สองกุมภาเพราะอะไรครับ เพราะว่าการปฏิรูปทุกอย่างเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามเนี่ย จะต้อง ผ่านกระบวนการรัฐสภาโดยการแก้รัฐธรรมนูญ นะครับตอนนี้ไม่มีรัฐสภาสภายุบไปแล้วท่านจะเอาสภาที่ไหนไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้เกิดการปฏิรูปขึ้น ผมจึงเห็นว่า วาทกรรมที่บอกว่าให้ปฏิรูปแล้วค่อยเลือกตั้งเนี่ยในทางความเป็นจริงและในทางกฎหมายทำไม่ได้ครับ
นักวิชาการด้านกฎหมายยังมองว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น ประชาชนจะมีความตื่นตัว เพื่อแสดงพลังและสิทธิของตัวเองตามระบอบประชาธิปไตย ซึ่งการแข่งขันจะมีความดุเดือดทั้งในเชิงสนับสนุนและต่อต้าน จึงเห็นว่านับจากนี้ไป ไม่ว่าสถานการณ์จะเดินไปอย่างไร ขอให้ทุกฝ่ายเคารพกติกาของคนส่วนใหญ่ในสังคม
ผมคิดว่าคนไทยตื่นตัวมากคราวที่แล้วออกมาใช้สิทธิ์กันประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าครั้งนี้น่าจะมากขึ้นแล้วผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงข้างน้อยนะครับที่จะเข้ามาในสภาไม่ได้รับการเ, เลือกสรรให้เป็นพรรคฝ่ายเสียงข้างมากและจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยเสียงข้างน้อยก็ยังสามารถแสดงจุดยืนแล้วก็สามารถที่จะชนะได้คือต้องอยู่ในกติกามีกกต.ชุดใหม่ นะครับแล้วก็ทุกคนต้องช่วยตรวจสอบนะครับอย่าไปโจมตี ใส่ร้ายเพราะนั่นจะนำไปสู่ใบแดงใบเหลืองนำไปสู่การยุบพรรคนะครับแต่ขอให้ยึดไว้ว่ากติกาในการเลือกตั้งคืออะไร
การเลือกตั้งจึงถือเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคล เข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุดตามระบอบประชาธิปไตย ได้ตัดสินในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในสังคม โดยเฉพาะปัญหาทางการเมืองที่ควรใช้หนทางที่คนทั้งหมดของประเทศ ได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นอย่างเท่าเทียม มากกว่าการผูกขาดไว้เพียงคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น กาญจนาสมบุญตัน NBT News Focus